ที่ภาวนาขอให้ดูลมพัดอ่อนๆ ลมพัดอ่อนๆ ลมพัดเย็นๆเนาะนั่งแบบคือตอนนี้มันอยู่ที่ 16 องศา 15-16 องศาทุกคนแต่ว่า มันมีลมพัดเนาะลมพัดอ่อนๆ แล้วก็แดด คือนั่งหลับอะทุกคนถ้าลีเมื่อกี้ลีไปนั่งตรงระเบียงตรงนั้นได้สักพักหนึ่งเกือบหลับนะ คือลมอ่อนๆเนาะ เนี่ยลีซื้อไอ้ที่ชั้นปลูกดอกไม้มาทุกคน มันเป็นเหล็กนะขาตั้ง คือแข็งแรงมาก แล้วก็ จริงๆนึกว่ามันจะเตี้ยเนาะจะเล็กกว่านี้ที่ไหนได้ มันสูงมากใหญ่มาก ก็หาที่ตั้งไม่ได้ลีต้องดูว่าจะหาที่ตั้งตรงไหนกะว่าจะปลูกพวก ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆเนาะพวกกะเพรา พวกอะไรอะหอมแล้วก็ ผักชีที่เราใช้ประจำอะ เนี่ยทุกคนลีทำ <laughs> เขาเรียกเมื่อเช้าเนี่ยลีทำมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรเนาะโอ้ยเรียกก็ จะว่าดัดจริตก็ไม่น่าใช่มาอยู่เมืองนอกนานเลยจำคือนึกนานๆนะพะโล้ทุกคนพะโล้คือบางคำอ่ะมันนึกนานมากนะว่ามันชื่ออะไรอ่ะ คืออย่าหาว่าเราดัดจริตลืมภาษาไทยเนาะ คือมันนึกไม่ออกอ่ะคือมาอยู่10 กว่าปีแล้วพูดภาษานอตตลอดเลยนะ คือพูดภาษานอตตลอดคือไม่ค่อยได้เจอเพื่อนคนไทยแล้วก็ไม่ได้พูดภาษาไทยอะเนาะ คือบางคำเราก็นึกนะนึกนานมากว่าเอ้ยมันจะใช้คำไหนมันจะพูดคำไหน คำแบบ นะ คือบางเพื่อนอะเพื่อนบางคนเขาถามว่าเออคำนี้ภาษาไทยมันว่ามันพูดว่าอะไรเราก็แบบนึกพูดว่าอะไรว่าพูดอะไรว่าเนี่ยนึกนานมากนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราแบบเออนะแต่ถ้ากลับไปอยู่เมืองไทยพูดไทยทุกวันเนี่ยมันก็ไทยป๋อเลยนะคือไม่ติดไม่ขัดแต่ที่นี่นานๆคือจะพูดไทยทีก็นึกอยู่บางทีเราพูดเนี่ยทั้งพูดทาง YouTube เนี่ยทุกคน จะฟังบางคำเนี่ยลีก็จะพูดแบบ ติดขัดนิดนึงนึกไม่ออกรู้ว่าพูดผิด พูดคำผวนอะไรเงี้ยเออนะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะคือตอนสมัยเรียนเนี่ยภาษาไทยเนี่ย คือ <laughs> เรียนได้แย่มากภาษาไทยนะ คือภาษาไทยมันยากนะใครที่ทำข้อสอบแม้แต่คำเขาเรียกคำมาสารพัดคำนะที่เราแบบแต่งประโยคอะเนาะคำเออนะใครที่เรียนภาษาไทยลีได้เกรดภาษาอังกฤษดีกว่าภาษาไทยนะถึงเราพูดภาษาไทยได้เก่งกว่าภาษาอังกฤษแต่ตอนทำข้อสอบอะลีทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้ดีกว่านะสมัยเรียนมหาลัยก่อนจบอะ แต่พูดเนี่ยภาษาไทย ดีกว่าแน่นอน มาค่ะสวัสดีทุกคนนะพูดไปพูดมาลืมสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์เหมือนเช่นเคยเดี๋ยววันนี้ลีจะมาเล่าเรื่องตามหัวข้อคลิปให้ฟังนะ คือมาเล่าตามหัวข้อคลิปนะจะอิจฉาดีไหมคนที่ คนป่วยที่นอร์เวย์ คือการทำงานที่นอร์เวย์มันจะทำเป็นชั่วโมงนะทุกคนแล้วก็ สวัสดิการคนป่วยไม่ใช่คนป่วย สวัสดิการการทำงานของที่นอร์เวย์จะคือสวัสดิการดีมาก ใครคือคลิปนี้จะทำเกี่ยวกับคนที่ทำงานเนาะเมียฝรั่งที่ทำงานกินเงินเดือน ไม่ใช่คนที่แบบ เป็นมาดามนะ คือสามีเลี้ยงไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ย ก็คนทำงานอย่างเราสามีก็เลี้ยงนะ ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วสามีไม่เลี้ยง สามีก็ support หลายๆคนเลย เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยคนทำงานผู้หญิงเมียฝรั่งทำงานนี่คือสามีไม่เลี้ยงไม่ใช่นะ คือเราอยู่แบบสามีภรรยาคือ support ซึ่งกันและกันเนาะคนที่แต่งงานคนนอร์เวย์จะรู้เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนจะรู้ว่าทำงานที่นอร์เวย์มันจะทำเป็นชั่วโมงใช่ไหมแล้วสวัสดิการการทำงานจะดีมาก การทำงานเป็นชั่วโมงในที่นี้คืออย่างสายงานของลีนะ สายงานของลีเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ ทำงานเกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาลอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ซะส่วนใหญ่ บางคนเนี่ยก็อาจจะทำ100%อย่างลีทำแค่ 80%เพราะว่า 100%มันอาจจะเยอะเกินไปมันเหนื่อย บางคนก็ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะบรรจุเฉพาะเสาร์อาทิตย์ 20%บางคนทำ30%อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมเหมือนลีถึงมาพูดว่าจะอิจฉาคนป่วยไหม คือกรณีถ้าใครบรรจุนะทุกคนใครที่บรรจุงานคนที่นอร์เวย์จะรู้ลีจะเล่าทั่ว ๆ ไปเนาะใครที่อยากสนใจทำงานที่นอร์เวย์อะไรเงี้ยคือลีมีเพื่อนร่วมงานหลายคนเลยนะ ก็จะทำงานคือเขาจะบรรจุเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย20% 22%อะไรเงี้ยอ่ะ30%ก็มีอะไรเงี้ย แต่กรณีที่ป่วยถามว่าได้เงินไหม คือทำงาน 30%ของอำเภอ อำเภอก็จะจ่ายเงินเดือน 30%แค่ 30%ให้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ทำพิเศษอะไรเงี้ย คือ 30%อีกส่วน 70%นี้ก็ไม่ได้ละ คือเราทำแค่ 30%ใช่ไหม แต่ถ้าคุณป่วยเมื่อไหร่ คุณจะได้เงินเดือนเต็มร้อย เออ คือยังไง คือสวัสดิการมันดีมาก คือคุณทำงาน 30% 30%เนี่ย ถ้าป่วยเนี่ย คือได้เงินเดือนจากอำเภอที่ทำงานที่ทำอะเนาะ 30%ส่วนอีก 70%เนี่ย คุณจะได้จากที่เขาเรียกว่า NAV ก็คือกรมแรงงานเนาะ กรมแรงงาน กรมจัดหางานของรัฐบาลเนี่ย คุณก็จะได้ตรงนั้นอีก 70%คือเงินผู้ป่วย ดังนั้นน่ะ การที่คุณทำงาน 30%แล้วก็ไม่ป่วยเลย คุณก็ได้เงินเดือน 30%ก็อาจจะได้จากกรมแรงงานนิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้า คุณป่วยเมื่อไหร่ คุณจะได้เงินเดือน 100%เลยอะคือเงินเดือนที่ทำงาน 30%เงินเดือนผู้ป่วยอีก 70%คุณก็จะได้เงินเดือน 2 ทางก็คือได้ 100%เต็ม มันก็มีถึงลีจะบอกว่าจะอิจฉาไหมไม่นะพูดตรงๆว่าไม่อิจฉาคือสุขภาพเราสำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าอย่างกรณีของลีเนี่ยลีเคยผ่าตัดมาก่อน หยุดงานไป 2 เดือนลีทำงาน 80% 80%เนี่ยลีก็ได้เงินเดือนประจำของลีอยู่แล้ว คือป่วยได้เงินเต็ม 80%อยู่แล้ว ป่วยอยู่บ้าน 2 เดือนเนาะอีก 20%ลีก็ได้จากเนี่ยค่ะกรมแรงงานกรมจัดหางานจากรัฐบาลนี่แหละเขาก็ช่วยอีก 20%การที่ลีป่วย 2 เดือนเนี่ย ลีก็จะได้เงินเดือนเต็ม 100%ค่ะ แต่ถ้าลีทำงานไม่ป่วยลีก็ได้เฉพาะเงินเดือนของลี 80%แค่นั้นเนาะ ก็ถามว่าอิจฉาคนป่วยไหมไม่ค่ะ ไม่อิจฉาเลย เพราะว่าสุขภาพแข็งแรงดีที่สุด สุขภาพเราสำคัญที่สุดใช่ไหม คือหลายๆ คนคือมันก็จะมีมันจะให้ทั้งแง่ลบแล้วก็แง่บวก ผลดีแล้วก็ผลเสียของระบบการทำงานที่นอร์เวย์ คือบางคนน่ะอาจจะไม่ป่วยจริง คือทำงาน 50%หรือไม่ก็ 70%อะทำงาน 70%อะบางคน แต่ว่าถ้าทำงานเนี่ยมาทำงาน 70%คือขอป่วยดีกว่าสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยครึ่งปีปีหนึ่งเงี้ยก็จะได้เงินเดือนละ100เต็ม ก็นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> มันก็นะคือบางคนมันก็จะ แกล้งป่วยก็มีนะใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้ค่ะทุกคนจะรู้เลยว่า คนที่ป่วยจริง ๆ ก็มีมันก็เลยทำให้แบบคนที่ป่วยจริงๆอ่ะเสียไปด้วย คือคนที่ป่วยเล่นๆแบบเหนื่อยโอหอบแบบไปหาหมออะไรเงี้ยป่วยนานอะไรเงี้ย มันก็มีเพราะว่าจากที่ทำงานแค่ยกตัวอย่าง 70%ใช่ไหม ถ้าคุณป่วยเมื่อไหร่คุณได้เงินเดือน600%เต็มอะไรเงี้ยมันก็นะ ก็ภาวนาอย่าให้ใครแบบ คิดว่าโอ๊ยขอป่วยดีกว่าลีก็คงไม่มีใครอยากป่วยนะทุกคนคิดในแง่ดีก็คือคงไม่มีใครอยากป่วย แต่บางคนไม่ป่วยแต่ก็อยากป่วย เพราะเรื่อง เงินอะไรเงี้ยมันก็มีเนาะคนเรา คนดีคนเลวคนซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์มันก็มีทั่วไปนั่นแหละทุกคนแต่ที่สำคัญคือขอให้สุขภาพเราดีดีที่สุดแล้ว สุขภาพแข็งแรงเนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็ไม่อิจฉา <laughs> คือตกลงไม่อิจฉาคือเพื่อนร่วมงานเนี่ยหลายคนเลยทำงานเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเป็นพาร์ทไทม์เนาะทำงาน 30%อย่างเงี้ยเนี่ยเขาป่วยมา 2 เดือนแล้วเขาได้เงินเดือนเต็มร้อยอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยอะไร คือเขาก็มา คือลงเขาเรียกว่าอะไรล่ะอินสตาแกรม Facebook เขาก็ลงรูปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ที่นอร์เวย์ อย่างที่ลีบอกคือคนป่วยอ่ะมันสามารถที่จะใช้ชีวิตปกติประจำวันได้ไปเดินเขาไปซื้อกับข้าวออกนอกบ้านไปคือมันได้อ่ะคือขนาดป่วยทุกคนทุกวันศุกร์อ่ะคนนอร์เวย์นะ บางคนนะ ป่วยนะคะ ป่วยเป็นปีอ่ะเกือบปีอะไรเงี้ย ทุกวันศุกร์เนี่ยก็จะไปละไป บาร์ไปดีไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรเงี้ยทุกวันศุกร์ลีรู้จักนะรู้นะว่าใครอะไรเงี้ย เออเนี่ยป่วยที่นอร์เวย์มันเป็นอย่างนี้มันก็ดีอย่างเงี้ยทุกคนมันดีทั้งเป็นทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย นะก็นั่นแหละลีมาคุยยามค่ำวันนี้วัน จันทร์ค่ะทุกคน ไม่ใช่สิวันนี้วันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ลีทำคลิปเสร็จลีก็จะลงคลิปเลยเพราะว่า6วันแล้วไม่ได้ลงคลิปค่ะทุกคนก็ตอนนี้ยุ่งๆอยู่ทำสวนนะยังไม่อยากโชว์สวนนะเพราะว่าไปซื้อดอกไม้มาเยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆเลยแล้วก็ดอกไม้ที่เมืองที่นอร์เวย์โคตรแพงเลยนะไม่ได้ขอฟรีๆนะอยู่เมืองไทยนะขอเพื่อนบ้านอะไรได้เนาะที่นี่ต้องซื้อทุกอย่างแพงมากทุกคนดอกไม้ลีก็ซื้อโต๊ะกาแฟ โต๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะโต๊ะมาประดับสวนเนาะคือเสร็จเมื่อไหร่คืออีก 2-3 วันเนี่ยลีของรอของมาส่งนะเสร็จแล้วเนี่ย ลีก็จะลงรูปให้ดูภูมิใจเพราะลีเป็นคนที่แบบชอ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 บดอกไม้ชอบแต่งสวนชอบแบบคือฝันของลีจริงๆเลยเคยบอกมาแล้วความฝันก็คือชอบเปิดร้านขายดอกไม้ทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยดอกทำสวนการ์เด้นอะไรพวกเนี้ยตกแต่งอะเนาะโอ้ยน่าลีนอกเรื่องแล้วทุกคนลีนอกเรื่องแล้วโอ้โหบรรยากาศน่านอนก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็กลับมาเจอกันลีคลิปหน้าค่ะทุกคน